ยกมือขึ้นวิงวอนไว้ หวังว่า คงจำกันได้ เบลบ้า ผู้นา สงสาร พี่จ๋า คืนนี้ได้มา พบกัน กราบแทบเท้าทุกขั้น โปรดจง สงสารเลื่อมใส ขอ โลกนี้มันไม่แน่ เบลขาดคนเลี้ยวแล แน่ มันแน่ ตรง